วันนี้ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาเหรง อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานจิโรจน์จิตวิสุทธิ์เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปัตตานีและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่สองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสอง เหตุเกิดบริเวณคลองชลประทานบ้านมะโง หมู่ที่ ห้า ตำบลกระหวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานจิโรจน์จิตวิสุทธิ์เป็นล้นพ้น